วันนี้ผมก็จะมารีวิวรหัสของผมเองนะครับ เออมีฮาคิสันจินะครับ แต่ไม่ วี สอง มีเผา ดา วี สี่ เทียร์ห้านะครับ แล้วก็ดาบคู่ โอเด้งครับ มาครบนะครับ ต่อไป เออตีแอดแล้วนะครับตีแอดแล้ว นี่ มีหมวกแอด แล้วก็ นี่ฮาคิ ฮาคิ อาร์ จี บี นะครับ ต่อไปก็ ต่อไปก็ นี่ครับโมจิตัวสกิลนะดู คอมโบคอมโบได้ง่ายๆเลย แต่อันนี้ก็จะเป็นหลักนะ นะ กระตุกไปเลยทีเดียว แต่ไม่ค่อยกระตุกนะ อันนี้ก็จะเป็น โอเคนะ มัน เมื่อกี้มันอาจจะไม่ได้ยินเสียงสักเท่าไหร่นะ เพราะว่า ผมเปิดเสียงดังเกินไป นี่ นี่แต่ได้นะ ต่อไปก็ ต่อไปก็ มาดูของในตัวมันครับ คู่เด้งครับ นี่มีกีตาร์บุ๊กนะมันไม่ทิ้งหมดแล้วรหัส นี่มีผ้าคลุมคาตาคุริ มีฝนคิซึเนะ มีพระ เนี่ยผลตึงๆก็จะมีแค่นี้เลยทุกคน เพราะว่าผม เอาผลนู่นนี่นั่นไปเทรดไปแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาผล รหัส รหัสรองผมมาเทรดใส่ตัวรหัสหลัก อันนี้ก็มาเช็คผลถาวรกันนะครับ เปิดมากิโลถาวรนะครับ นี่ก็ใช้ไปเลย เห็นไหม ถ้าผลควรถาวรก็ใช้ไปเลย ต่อไปผลอะไรถาวรบ้าง ผลโมจิถาวรครับก็ใช้ไปเลย ก็หมดแล้วนะครับ เห็นไหมมีโมจิถาวรนะครับ นะครับเนี่ย ส่วนเงินก็มีหมื่นเก้านะ ตอนแรกมีสิบสองล้านอิ่มๆ ตอนนี้แบบ สุ่มผลไปแล้ว มาดูค่าหัวนะครับ ค่าหัวตกหน่อย นี่ครับ สองจุดห้า ตอนแรกสองจุดเจ็ด โดนเพื่อนตก แล้วมีอะไรจะรีวิวอีกไหมเนี่ย มีอะไรจะรีวิวอีกไหม โอเคครับ หมัดครับ หมัด หมัดนี่ครับ หมัดก๊อต หกหมัด หมัดก๊อตนะครับ สกิลนิดเดียวก็แตกแล้วมอนแถวนี้ แค่นี้ครับ ก็ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ ผมด้วยนะผมแค่มารีวิวรหัสเฉยๆโอ้ ลืมให้ดูอย่างนึงเลย นี่ครับ นี่นะ สายนะครับ เล่นสายอะไรอะไรก็เป็นแบบนี้ครับ เออนี่แอนมูฟ สวัสดี ให้ให้ให้ อะ โอเคเดี๋ยว โอเค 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 โอเคเดี๋ยวเงินไม่พอนะผมก็จะแก้มันไปก่อน แต่ว่าโอเคไปก่อนนะ โอเค มันอุตส่าห์มาไง มันจะตามผมมาได้ไหม อ๋อมันใช้ติดไฟ เดี๋ยวผมจะแกล้งผมได้คิซึเนะนะครับทุกคน ครับมันอยู่ไหนแล้ว ซูมก่อนครับ แกล้งมัน ได้คิซึเนะไงทุกคน โอ้ my god อยู่ไหนแล้ว ยังไงกำลังสุ่มอยู่เนาะ สุ่มอยู่โอเคได้แล้วน้องได้แล้วได้แล้ว นี่น้องนี่นี่นี่เห็นตึงไหม อ่ะเก็บค้างอย่าหลุดไอ้สัส เนี่ยเนี่ยเนี่ยตึงไหมเนี่ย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  นะครับทุกคน คิซึเนะนะครับของแท้นะครับของแท้ แต่วางไม่ได้มันบอกว่า สปิริตไอ้อะไรอ่านไม่ออก อืม โอ้ รีบไปสปิริต เนี่ย มันคงจะไม่เครียดแล้วแหละ เดี๋ยว ไม่มีอะไรจะทำแล้วโอเคครับก็ ฝากเพียงเท่านี้นะอย่าลืม กดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับ บ๊ายบายครับ